ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังและสนับสนุน Lao Hai Fang ครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะดูโฆษณาให้เราด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ต่อยอดและนำเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้ฟังต่อไปครับขอบคุณครับ หลายปีมานี้คนไทยนับหมื่นๆคนที่เคยเดินทางไปยังเมืองหลวงพระบาง ก็ได้มีโอกาสเข้านมัสการพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวกรุงเก่าอาณาจักรล้านช้างแต่จะมีสักกี่คนที่เคยเฉลียวใจบ้างว่าพระบางที่กราบไหว้มาตลอดนั้นเป็นองค์ปลอม เพราะฉะนั้นองค์ที่อัญเชิญออกจากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้สรงน้ำในเทศกาลสงกรานต์ของทุกปีที่ผ่านมานั้นจึงเป็นพระบางปลอม ส่วนองค์จริงนั้นไม่ได้ประดิษฐานอยู่ในหลวงพระบางมานานหลายสิบปีแล้วจนกระทั่งเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมาแต่ก็เพิ่งจะมีการเปิดเผยเรื่องนี้ขึ้น ในกลางเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รัฐบาลลาวก็ได้อัญเชิญพระบางจากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติซึ่งก็คือพระราชวังเก่าเพื่ออัญเชิญพระบางเข้าประดิษฐานภายในหอเก็บแห่งใหม่เป็นการถาวร หอพระบางดังกล่าวนั้นใช้เวลาก่อสร้างมาเป็นเวลานานหลายปี ซึ่งมีความงดงามวิจิตรและดูอลังการยิ่งนัก ครั้งนั้นพลโทจูมะลีไสยสอนผู้นำสูงสุดของลาวก็ได้เดินทางไปเป็นประธานพิธีด้วยเพื่ออัญเชิญพระบางด้วยตนเองโดยที่มีผู้นำระดับสูงของลาวไปร่วมด้วยอีกหลายคน เวลาผ่านไปเกือบปีจนบัดนี้ก็มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ทราบความจริงว่าพระบางองค์ที่อัญเชิญไปประดิษฐานในหอดังกล่าวนั้นเป็นองค์จริงที่ถูกนำไปประดิษฐานไว้ที่อื่นและอัญเชิญกลับไปหรือเป็นองค์เก่าที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์หลวงพระบางมานานแล้ว ถึงแม้ว่าสื่อทางการของลาวจะเผยแพร่ภาพและข่าวที่เกี่ยวกับงานพิธีในครั้งนั้นอย่างครึกโครมก็ตาม แต่ก็ไม่มีสำนักใดที่ให้รายละเอียดทั้งหมด ท่ามกลางกระแสความสงสัยของประชาชนคนลาวในเวลานั้นด้วย ไม่เฉพาะแต่พุทธศาสนิกชนชาวไทยเท่านั้นที่ไม่เคยทราบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งชาวลาวแท้ๆจำนวนไม่น้อยเลยต่างก็แสดงความงุนงงเมื่อมีการนำเอาภาพเหตุการณ์มาเผยแพร่อีกครั้งหนึ่งในเว็บบล็อกของผู้รู้คนหนึ่ง ซึ่งเป็นภาพถ่ายอีกภาพหนึ่งในงานพิธีในเดือนธันวาคม สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งในครั้งนั้นก็ไม่มีคำอธิบายใดๆ และไม่มีผู้ใดทราบว่าอะไรเป็นอะไรกันแน่ หรือองค์ไหนเป็นองค์ไหน แต่ครั้งนี้ผู้รู้ก็ได้เขียนให้ความรู้ว่า นี่คือพระบางองค์จริงที่อัญเชิญไปจากนครเวียงจันทร์ และได้นำมาประดิษฐานอย่างถาวร ภายในหอพระบางแห่งใหม่ที่มีระบบรักษาความปลอดภัยที่แน่นหนา พระบางนับเป็นปูชนียวัตถุอันล้ำค่าคู่กาลเวลา และมีตำนานบอกเล่าความเป็นมาย้อนหลังไปนานนับพันปี เคยประดิษฐานในหลายแห่งด้วยกัน รวมทั้งเคยอัญเชิญมาประดิษฐานไว้ในกรุงเทพถึงสองครั้งสองครา ก่อนที่จะอัญเชิญกลับไปยังราชอาณาจักรลาวล้านช้างเวียงจันทร์ แม้กระทั่งในดินแดนของลาวเองในช่วงหลายร้อยปีที่ผ่านมา ก็เคยประดิษฐานไว้ในหลายที่ รวมทั้งที่เมืองเวียงคำ แขวงเวียงจันทร์ในปัจจุบัน และที่วัดมโนลม วัดวิสุนราช หรือวัดพระธาตุหมากโม และวัดใหญ่แห่งเมืองหลวงพระบางด้วย องค์พระนั้นเป็นสำริดที่ประกอบไปด้วยเนื้อทองคำแท้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวมกว่า ห้าสิบ กิโลกรัม สเปคทุกอย่างของพระบางองค์จำลองกับองค์จริงนั้น ได้ทำขึ้นมาเหมือนกันทุกกระเบียดนิ้ว นับเป็นกลยุทธ์อันยอดเยี่ยมของรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาว ในการตบตาพวกหัวขโมยของเก่าทั้งหลายด้วย อย่างไรก็ตาม ได้มีข่าวลือเกี่ยวกับของปลอมในหลวงพระบางนั้นก็มีมานานแล้วด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือกระแสที่ว่านายไกรสรพรหมวิหาร อดีตผู้นำสูงสุดของลาว ได้นำพระบางองค์จริงไปประดิษฐานไว้ในพิพิธภัณฑ์กรุงมอสโก สหภาพโซเวียตมาตั้งแต่หลังการปลดปล่อยแล้ว ทั้งนี้เพื่อให้โบราณวัตถุอันล้ำค่าของชนชาติลาวมีความปลอดภัย นั่นก็คือหลังจากการที่คอมมิวนิสต์ได้เข้าควบคุมกษัตริย์องค์สุดท้ายของราชอาณาจักรลาวกับบรรดาเชื้อพระวงศ์และอัญเชิญพระองค์ออกจากราชวังหลวง แต่ก็มีข่าวลือที่ไม่เป็นมงคลก็ยังลือต่อไปว่า หลังจากที่คอมมิวนิสต์ลาวได้ทำการยึดอำนาจประเทศลาวได้แล้วนั้น ซึ่งเป็นเวลาที่ลาวอ่อนแอมากๆ สะบักสะบอมจากการรบมานานหลายปี อาวุธยุทโธปกรณ์นั้นก็มีไม่เพียงพอ และก็หวาดระแวงประเทศไทยเป็นอย่างมาก กลัวว่าไทยจะเข้าโจมตีเพื่อยึดอำนาจคอมมิวนิสต์ลาวให้กลับมาเป็นประชาธิปไตย คอมมิวนิสต์ลาวในตอนนั้นกลัวจะสูญเสียอำนาจของตนเองไป อีกทั้งเวียดนามที่ช่วยลาวยึดอำนาจมานั้น ก็ย่ำแย่จากการรบมาหลายปีเช่นกัน ซึ่งประเทศลาวกับเวียดนามก็อดอยากไม่แพ้กัน จึงได้ถอนทหารกลับไปเวียดนามทั้งหมด เมื่อเหตุการณ์เป็นไปดังนี้ ผู้นำของลาวจึงได้นำพระบางนี้ที่เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของตนเองที่มีคุณค่ามากที่สุดของลาวไปจำนองไว้กับโซเวียต เพื่อที่จะได้อาวุธมาป้องกันประเทศของตนจากไทย ซึ่งต่อมารัสเซียยุคใหม่ก็ได้ปฏิเสธที่จะคืนพระบางให้แก่สปป.ลาว เนื่องจากรัฐบาลลาวนั้นได้ติดค้างเงินกู้และเงินค่าอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆมาตั้งแต่ยุคสหภาพโซเวียต ซึ่งเป็นเงินหลายพันล้านดอลลาร์ และรัฐบาลลาวก็จะต้องใช้หนี้ให้ครบทั้งหมดเสียก่อน รัสเซียจึงจะส่งพระบางคืนให้ และในเวลาต่อมาลาวจึงหาเงินไปไถ่ถอนพระบางจากโซเวียต แล้วอัญเชิญมาไว้ที่ลาวนั่นเอง เพราะฉะนั้นองค์ที่ประดิษฐานอยู่ในหลวงพระบาง จึงเป็นพระบางองค์จำลองมาโดยตลอด แท้ที่จริงแล้ว พระบางองค์แท้ถูกอัญเชิญจากหลวงพระบางไปประดิษฐานไว้ที่ธนาคารแห่งประเทศลาว หรือธนาคารแห่งรัฐลาวเมื่อก่อนมาตั้งแต่เกือบ สี่สิบ ปีก่อนโน้น และเพิ่งได้รับกลับไปยังหลวงพระบางเมื่อเร็วๆนี้นี่เอง แน่นอนย่อมไม่มีการยืนยันเรื่องนี้อย่างเป็นทางการอีกเช่นเคย ข้อสังเกตของผมนะครับ พระบางองค์ที่ไปจำนองเพื่อซื้ออาวุธกับโซเวียตในเวลานั้น เวลาที่โซเวียตส่งคืนกลับมาจะเป็นองค์จริงแท้หรือไม่ก็ไม่มีใครทราบได้ และถ้าพระแก้วมรกตถ้าตกอยู่ในมือของลาวก็จะเป็นแบบพระบางอีกแน่ๆ แล้วท่านผู้ฟังทุกท่านล่ะครับ คิดอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์แชร์ความคิดเห็นกันได้นะครับ ขอบคุณครับ